สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาปรัชญาการเมือง เสนอ อาจารย์ดอกเตอร์สืบสวัสดิ์ วุฒิวรฤทธิ์ จัดทำโดย นางสาว Natcha อ่วมทองดี รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าสี่ ประวัติของลีโอ สเตราส์ ลีโอ สเตราส์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ที่เมืองจัมปีในปาเลสไตน์ ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นอาณานิคมของจักรวรรดิออตโตมัน เขาเป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันยิวที่มีชื่อเสียงในด้านการศึกษาปรัชญาการเมือง โดยเฉพาะการโจมตีความปรัชญาโบราณของกรีกและปรัชญาคลาสสิกจากยุคโรมัน และการนำเสนอแนวคิดต่างๆ ซึ่งมีผลกระทบต่อปรัชญาการเมืองในทศวรรษที่ ยี่สิบ การศึกษาและอาชีพ สเตราส์ศึกษาในหลาย ๆ สถาบันในยุโรป รวมถึงมหาวิทยาลัยเบอร์ลินและมหาวิทยาลัยฮัมบูร์ก เขาได้ศึกษาภายใต้การแนะนำของนักปรัชญาดัง ๆ เช่น มาร์ติน ไฮเดกเกอร์ ซึ่งมีอิทธิพลต่อแนวคิดของเขาในช่วงแรก จากนั้นเขาได้ย้ายไปในสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนื่องจากการขึ้นของนาซีในเยอรมนี สเตราส์เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะนักปรัชญาการเมือง และได้รับการตั้งตำแหน่งทางวิชาการที่มหาลัยชิคาโก เขาสอนเกี่ยวกับนักปรัชญาการเมือง และมีอิทธิพลในด้านการตีความปรัชญาของนักปรัชญาชื่อดัง เช่น โซคราติส เพลโต อริสโตเติล นิโคโล และมาเคียวเวลลี เขามีแนวคิดเน้นการอ่านและตีความงานของนักปรัชญาโดยวิธีลึกซึ้งและละเอียดอ่อน โดยเฉพาะการมองหาความหมายซ่อนเร้นในงานเขียนของพวกเขา แนวคิดและผลงาน หนึ่งในจุดเด่นของสเตราส์คือการวิจารณ์การตีความปรัชญาของยุคสมัยใหม่ เขามักจะพูดถึงความสำคัญของปรัชญาที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเขาเชื่อว่านักปรัชญาชั้นนำในประวัติศาสตร์มักเขียนอย่างมีนัยสำคัญเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเซ็นเซอร์หรือการถูกเข้าใจผิดในสมัยของตน ตัวอย่างที่สำคัญของลีโอ สเตราส์ ผลงานที่หนึ่ง Nature Rights and History ในปี พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเขาวิเคราะห์หลักการของสิทธิตามธรรมชาติในปรัชญาการเมือง ผลงานที่สอง The City and Man ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเขาวิเคราะห์และเปรียบเทียบแนวคิดของโซคราติส เพลโต และอริสโตเติลในด้านการเมือง สรุป ลีโอ สเตราส์ เป็นนักปรัชญาการเมืองชาวเยอรมันยิวที่มีอิทธิพลในศตวรรษที่ ยี่สิบ และย้ายไปสหรัฐอเมริกาหลังจากการขึ้นของนาซีในเยอรมนี เขาเป็นที่รู้จักการตีความงานของนักปรัชญาชั้นนำ โดยมองหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในงานเขียนเหล่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเซ็นเซอร์หรือการถูกเข้าใจผิดในสมัยของผู้เขียน ผลงานสำคัญของเขามีสองผลงาน ซึ่งนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับสิทธิตามธรรมชาติและหลักการเมืองคลาสสิก เขาวิพากษ์วิจารณ์นักปรัชญาการเมืองสมัยใหม่ และสนับสนุนการศึกษาปรัชญาในเชิงลึกซึ้ง ซึ่งยังคงมีอิทธิพลในวงการปรัชญาการเมืองมาจนถึงปัจจุบัน